สบายดีทุกคน ทุกคน มื้อนี้ออนมากดเงินเนาะ อยู่ตู้ เอ ที เอ็ม แล้ว แบบว่ามัน แล้วก็มีคนหนึ่งบ่ฮู้ว่าไผนะที่ลืมบัตร เอ ที เอ็ม แล้วออนเอาไว้นี่เนาะ ตอนนี้แบบบ่ฮู้ว่าเขาได้เงินแล้วเขาเมือเลยหั้นนะทุกคน แต่ออนก็บ่เคยใช้ธนาคารไทยพาณิชย์นะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าบัตรมันบัตรมันเป็นจั่งซี้บ่นี่ มันนี่มีอันหนึ่งเนาะ อยู่ในนี้นะทุกคน หมายเลขเครื่องเนาะ เจ็ดแปดสามห้า อ่ะ เดี๋ยวออนจะเก็บไว้แล้วกันเนาะ เพราะว่าย้านคน เดี๋ยวออนจะเก็บไว้ อันนี้เป็นหลักฐานนะทุกคน อันนี้เป็นหลักฐานเนาะ เดี๋ยวออนจะแจ้งนิติเขาว่าคนใดบัตร เอ ที เอ็ม หาย ไทยพาณิชย์เนาะ ให้มาเอากับออน เพราะว่าย้านคนอื่นเอาไปนะ จักไปไสอะ นี่เนาะ นี่เด้อทุกคน เป็นพยานให้ออนเด้อ อันนี้บัตร เอ ที เอ็ม อ่ะ บ่บ่ให้เห็นเลข เพราะว่ามีคนไปมากดเงินแล้วไปเลยเนาะ บ่ฮู้เป็นหยังนะ เดี๋ยวออนจะแจ้งนิติ เดี๋ยวออนจะดำเนินเรื่องให้อัปอัปเดต เอฟ ซี ให้เบิ่งเด้อจ้ะ กล้องวงจรก็มี เดี๋ยวออนจะเอาให้นิติเขา แล้วก็ให้เขาประกาศให้ มันจะมีพี่รปภหรือหยังสักอย่างนี่ล่ะ และเนาะทุกคน ออนถามอ่า คนที่เขาดูแลคอนโดนี่แล้วเนาะ เขาบอกว่าให้ออนน่ะเก็บไว้นะทุกคน เขาบอกว่าให้ออนเก็บไว้เพราะว่าย้านแบบคันจะฝากพี่รปภย้านเขาบ่ฮู้อิหยังสักอย่าง ถ้าไปฝากอยู่นิติดีกว่าเนาะ เพราะว่าจะได้ติดต่อหาคน เพราะว่าในนี้มันก็จะมีกล้องวงจรระบุสิว่าเป็นไผเป็นไผนะที่อยู่ในนี้เนาะ เพิ่นจะช่วยหา แล้วเพิ่นบอกว่าอ่าออนเก็บไว้ ให้ออนฝากออนเก็บไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าออนก็บ่ได้มีหยังดอก เก็บไว้ก็คือเก็บไว้เนาะทุกคน เพราะว่าของคนอื่นบ่แม่นของเราแม่นบ่เนาะ มันบ่สามารถที่จะเป็นของคนเฮาของเราได้นะทุกคน เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังเนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะ เพราะว่าออนก็แจ้งกับพี่คนดูแลคอนโดนี่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะทุกคน ได้ได้ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ
นะบอกว่าลืมบัตรบัตรไว้ที่ตู้
ใช่ค่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวฝากป้าต้อยเขา
เมื่อ เมื่อวานตอนทุ่มครึ่งอะค่ะ
ประมาณทุ่มครึ่งโอเค
ใช่ เดี๋ยวบอกเขาด้วยนะคะ
โอเคครับเดี๋ยวบอกพี่พี่คนฝากไว้ให้
โอเคค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ <coughs> นี่เนาะทุกคน ออนก็มาฝากพี่รปภรปภมันก็จะไปหานิติบุคคลหรือหยังสักอย่างนี่แหละ ไปไปแจ้งหั้นนะบ่ฮู้ว่าเพิ่นได้อายัดหรือว่าจั่งใดเนาะก็แล้วแต่ แต่ว่าทางที่ดีเราก็ควรคืนเพิ่นแม่นบ่ทุกคน มันบ่แม่นของเราเนาะ สบายดี สวัสดีค่ะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกทุกท่านมื้อนี้นะทุกคนที่ออนจะมาเว้าก็คือเรื่องที่ทุกคนได้เห็นได้รับรู้นั่นแหละจากคลิปอ่าก่อนหน้านี้เนาะ คือมันจะมีอยู่ว่าเนาะออนก็ไปกดเงินแล้วแบบว่าพี่คนเขาเหมือนได้เงินไปแล้วก็แบบไปเลยอะโทรก็คือ เอ ที เอ็ม อะนะทุกคน เอ ที เอ็ม ตู้อะไรกันเนาะ เป็นตู้มันก็ดังตี๊ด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  ออนก็เลย เอ้า เป็นอีหยัง ก็เลยไปกดกดปิดหั้นนะ มันก็จะมีมีภาษาไทยบอกว่า ควรปิดบ่อนหั้นควรปิดบ่อนนี้เนาะ ออนกับแฟนก็เลยไปปิดนะ ไปปิดแล้วพอบัดนี้ เห็นบัตร ATM มันแบบมันออกมาหั้นนะ เอ้าก็เลยงงว่า เอ้า เขาลืมบัตร ATM เด้อนี่ออนก็เลยบอกว่า แต่ว่าหันไปอีกทีพี่คนนั้นก็คือหายไปแล้วเนาะ แล้วออนแล้วออนก็คือแบบก็ได้แบบทักไปหาคนที่เขาดูแลคอนโดนี่นะทุกคน ออนก็ได้ทักไปหาแล้วสิ่งสำคัญที่คือเขาเพิ่นก็เลยบอกว่า ออนว่าสิเอาไว้สิเฮ็ดจั่งใดดี ควรฝากพี่รปภไว้บ่หรือว่าจั่งใด แต่พี่คนนั้นเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเก็บไว้กับออนก่อนเด้อเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมื้ออื่นเดี๋ยวจะลองถามเบิ่งว่า นิติบุคคลอ่านิติเนาะเขาเพิ่นแบบเพิ่นเปิดหรือบ่จั่งซั้นจั่งซี้เนาะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่บ่ได้เปิดเนาะ ก็คือเอาไว้กับออนหนึ่งคืนแต่ออนก็บ่ได้รู้ดอกว่ามันคือแบบบัตรอิหยังจั่งใดเพราะว่าออนบ่เคยมีบัตร ATM ของ ของไทยพาณิชย์เนาะออนมีแต่ของกสิกรเนาะ ออนก็เลยเก็บไว้แต่ว่าออนก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอกเพราะว่า มันบ่แม่นของเราแม่นบ่ทุกคน แต่แต่ทุกคนคิดว่าถ้าลืมบัตรน่ะ ถ้าเขาแบบว่า แบบปรึกษาหลายๆคนน่ะ ถ้าเราลืมบัตรหรือว่าเฮ็ดบัตรเหี่ยเนาะเราก็สามารถอายัดโทรไปธนาคารให้เขาอายัดบัตรไว้ให้ได้ เพราะว่าบางครั้งแบบรหัสผ่านอิหยังประมาณนี้ บางครั้งเขารู้เขาหยังประมาณนี้ เพราะว่ามันมีหลายคนที่แบบรู้รหัสผ่านพวกบัตร ATM หรืออิหยัง แต่สิ่งสำคัญก็คือ อยากให้แบบพี่ๆทุกคนเนาะ พี่ทุกคนที่แบบกด ที่เอาเงิน ที่เอาบัตรเนาะบางคนก็แต่ว่าบางคนก็อาจจะใช้ยังยังใช้บัตรอยู่ก็คือออนก็ยังใช้บัตรกดอยู่เนาะเพราะว่าจากโทรศัพท์บ่เป็น <laughs> บางคนก็อาจจะแบบว่าใช้แบบเทคโนโลยีอะนะใช้โทรศัพท์บางคนก็ยังแบบใช้บัตรกดอยู่ตลอดเวลา แต่พอแบบแต่ลืมหั้นนะไปคล้ายๆว่าได้เงินแล้วฟ้าวไปมีเรื่องแบบมีธุระที่ต้องฟ้าวไปหั้นนะก็เลยต้องได้ลืมเนาะจ้ะแต่ว่าโชคแต่ก็บ่รู้กันออนก็ได้คืนไปแล้วเนาะในช่วงเวลา อีกเป็นของวันหนึ่งเนาะออนได้คืนไปแล้ว แต่ถามว่าออนเอามาเฮ็ดหยังออนคือบ่ได้เอามาเฮ็ดหยังแต่ก็ออนได้ปรึกษาคนที่เขาดูแลคนที่เขาดูแลอยู่แล้วหั้นนะว่า ควรเอาให้พี่รปภหรือว่าให้ออนเก็บหรือว่าให้ไว้ไสเขาก็เลยบอกว่าให้ออนเก็บไว้ก่อนเนาะเพราะว่าสิ่งสำคัญน่ะ แบบว่าย้านบ่รู้ย้านคนเอาไปอิหยังประมาณนี้ย้านคนลักย้านคนหยังแต่ออน ถามว่าออนเอามาเฮ็ดหยังบ่ออนก็บ่ได้เอามาเฮ็ดหยังดอกก็แค่ใส่กระเป๋าเงินแล้วก็มาอาบน้ำอาบในนอนแค่นั้น เพราะว่า มันเป็นบัตรก็คือบัตรกดเงินหั้นนะคันคนใดทำหายก็คือสิร้อนใจนะทุกคนออนคือกันนะถ้าออนทำหายออนก็คือสิร้อนใจมากๆไปมากๆกว่านี้นะทุกคนร้อนใจหลายเนาะแต่ดีที่ว่า แต่ออนคิดว่าเขาคือสิอายัดบัตรอิหยังไว้เรียบร้อยเนาะ เพราะว่าการเฮ็ดบัตรเหี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าเงินเรามันสิอยู่ในหั้นเนาะ มันสิอยู่ในบัตรหั้นนะ ถ้าผู้ใดรู้อะ ถ้าผู้ใดรู้ ถ้าผู้ใดเห็นน่ะ ก็สิกดเอาเงินของเราไปได้ แต่ออนก็บ่ได้รู้ดอกว่าแต่ละคนน่ะจะมีเงินเก็บเท่าใดเท่าใดเนาะ แต่สิ่งสำคัญก็คือเฮาเก็บอิหยังได้ บ่ว่าจะเป็นเงิน บ่ว่าจะเป็นบัตร หรือบ่ว่าจะเป็นกระเป๋าอิหยังก็แล้วแต่เนาะ ต้องส่งคืนเจ้าของ ต้องได้แจ้งเขา หรือว่าถ้ามีใกล้ๆ กะ ถ้ามีสถานีตำรวจก็คือได้แจ้งตำรวจ เขาก็สิโพสต์หากระเป๋าของคนคนนั้นนะทุกคน เพราะว่าออนก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่ออนไปต่างจังหวัดแต่ก่อนนะ ออนก็มีคือแบบว่าได้เก็บกระเป๋าเงินแล้วก็อ่ะฝากพี่ รอปอ ภอไว้เนาะ เพราะว่า แต่ถามว่าได้เห็นเงินบ่อยู่ในหั้น กะเห็นเนาะ มีทั้งบัตรประชาชน มีทั้งเงิน มีทั้งเครดิต มีทั้ง โอ้ หลายอย่างบัตรในหั้นเนาะ แต่ว่าออนก็ได้คืนเขาไป แล้วก็ไปธุระของเรา เพราะว่าคนทำหายอะ เขาก็เดือดร้อนใจคือกัน ทุกคนรู้บ่แบบว่าเงินแต่ละบาทกว่าจะหามาได้อย่างยากลำบากเนาะ แต่ถ้าไปเอา ออนบอกเลยว่าสิ่งใดที่มันบ่แม่นของเราอะ เราเอาไปแล้วมันบ่มีความสบายใจ และสิ่งสำคัญบาปกรรมนำทัน ทัน นำทันตาเห็นเลยเนาะ บ่ว่าจะเป็นอิหยัง บ่ว่าเราจะเอาอิหยังก็แล้วแต่ เราก็คือต้องได้มีจรรยาบรรณของคนนะ จรรยาบรรณของคนว่าถ้าของเราหายเด เราสิร้อนใจบ่ อิหยังประมาณนี้แหละนะทุกคน นี่แหละเนาะ แต่ก็ออนอยากฝากนะ ฝากทุกคน เวลากดเงินกดหยังกะให้ระมัดระวัง ให้แบบ อ่า เบิ่งบัตรเบิ่งหยังให้ดีๆก่อนเนาะ ตรวจสอบอิหยังให้มันดีๆ เพราะว่าคันบางครั้งมันหายไปแล้ว หรือโจรที่เขารู้รหัสผ่าน เขาก็สามารถเอาเงินจากบัญชีของเราไปได้เนาะ แต่ตอนนี้ออนก็คืนเจ้าของ คืนพี่ รอปอ ภอไปแล้วเนาะ ถ้าเขาตอบกลับมาว่า อ่า เขาแบบจั่งซั้นจั่งซี้ เพราะว่าออนก็ติดต่อกับคนที่เขาแบบเป็นเจ้าของ อ่ะ เป็นแบบนิติอิหยังของเขาอยู่ในนี้อยู่แล้ว โอเคเนาะ จากคลิปนี้ออนก็แบบบ่ได้มีหยังหลาย แค่จะมาเล่าสู่กันฟังเนาะ เล่าการที่แบบเฮาพบ เฮาพ้อ เฮาเจอเนาะ ออนก็อยากฝากพี่ๆ เอฟ ซี เนาะ แบบว่าถ้าผู้ใดพบพ้อก็คือแบบ ออนเชื่อเลยว่าคนไทยทุกคนเนาะ หรือว่า อ่า น้อยนักน้อยคนที่จะเอาของกันซึ่งกันและกันเนาะ แต่ว่าออนเชื่อว่าทุกคนน่ะ เขาจะมีน้ำใจ คนในนี้เนาะ ยิ้มแย้มแจ่มใส เว้าม่วน แต่ว่าบ่รู้ดอกลึกๆ แต่สิ่งที่ออนได้สัมผัสก็คือการเว้าม่วน ยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วเวลาซื้อของก็มีแต่แถมให้ตลอดเวลาเนาะ หั้นแหละความดีที่ออนได้รับนะ ออนก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ โอเคเนาะจ้ะ คลิปนี้ออนก็ต้องขอลอ ขอลาไปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะ ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้ออนหลายๆเด้อจ้ะ ไปแล้วจ้า สบายดี สวัสดีค่ะ